สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทกับเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทกับเหรียญ10 บาท สองเหรียญนี้นะครับท่านเป็นปีพศเดียวกันนะครับ เรามาดูกันว่าจำนวนการผลิตจะเยอะมากขนาดไหนครับแต่ยอมรับว่าผลิตเยอะจริงๆครับท่านสำหรับ2เหรียญ1ปีพศนี้นะครับ ผมดูข้อมูลไปด้วยนะครับท่านไม่ใช่ไม่ได้ดูนะครับทั้งดูทั้งก็ คุยไปด้วยครับท่าน เพราะว่าถ้าไม่ดูครับผิดพลาดขึ้นมาคนที่รับผิดชอบคือผมเองคนเดียวครับล้วนครับท่านมัน ทั้งที่ดูอยู่ก็ยังพูดผิดอยู่นะครับท่านมันไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นสำหรับผมนะครับ เรามาดูเหรียญ10 บาทนี่ครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ2สีนะครับเนี่ยเป็นปีพศอะไรแล้วพี่กลับไปดูครับท่าน เป็นลักษณะ2เหรียญ แบบ2สีนะครับตัวติดนะครับเนี่ย สวยงามเหมือนกันนะครับด้านนอกคือ จิวโปนิเคิลครับขุนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับผมชัดเจ๋วมากนะครับท่าน มาดูกรอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยโอเคครับโอเคมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับผมชัดเจ๋วมากนะครับสำหรับกรอบเฟืองสำหรับเรียบครับ มาดูด้านหลังครับนี่ว่าเป็นปีพศอะไรครับ ประเทศไทยครับอักษรบิวพ.ศ. 2537ครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัด อรุณ ราชวรารามครับตัดลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับเหรียญนี้ผมไม่มี ผมเอา ตัวอย่างที่เป็นเหรียญเนื้อเกินมาให้ดูนะครับท่านเป็นแค่ตัวอย่างนะครับผมจะเอาเฉพาะปีพศครับสำหรับเนื้อเกินเหรียญนี้นี่ ผมไม่ขายหรอกครับถ้าใครจะซื้อผมเพราะว่ามันหายากมากครับอยู่ในปี37เนี่ยสำหรับมีเนื้อเกินแบบนี้นะครับ สำหรับปีพศ2537ของเหรียญ10 บาทนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 150,598,831 เหรียญนะครับท่านในระดับ UC โตที่เหรียญละ100 บาทนะครับ เรามาดูเหรียญที่2ครับเนี่ย เป็นเหรียญ5 บาทนะครับนี่ครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย สวยงามกันครับลักษณะเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับดูสิครับบรมรูปพงท่านคมชัดเจ๋วมากนะครับท่าน แล้วเป็นไงครับกรอบเฟืองเหรียญนี้โอ้โหครับสุดยอดครับเนี่ย ก็มีการสึกหรออยู่นะครับท่านไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่ไม่ถึงกับมากมายอะไรใครอะไรเลยครับท่านก็ยังเห็นพอเห็นอยู่นะครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับประเทศไทยครับพ.ศ. 2537ครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับตามลงมาอีกนิดคือนี่ครับกระเบื้องครับสวยงามเหมือนกันนะครับกระเบื้องนี่ครับ แล้วก็ล่างสุดคือ5 บาทไทยก็5 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศ 2537 ของเหรียญ5 บาทนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่ 123,443,000 เหรียญนะครับท่าน พูดง่ายก็คือครับ1 2 3 4เลยครับท่าน 123,443,000 เหรียญนะครับท่านโอ้ สุดยอดนะครับท่านเหรียญ10 บาทผลิต150 ล้าน ใช่ไหมครับ150 ล้าน เหรียญ5 บาทผลิตอยู่ที่123 ล้าน โอ้โหคนละเรื่องเลยครับท่านสูงมากๆเลยครับสำหรับปีพ.ศ. 2537 นี้นะครับท่าน ส่วนเหรียญ5 บาทนี้นะครับในระดับ UNC นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่าน ขยับขึ้นมาแค่10 บาทเองครับท่านจาก50ขยับขึ้นมา6อีก10 บาทเป็น60 บาทครับท่าน มันอะไรจะขนาดนั้นครับเนี่ย UNC นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านก็ใช้เลยครับสำหรับปี2537นี้นะครับ เหรียญ10 บาท2537นี้นะครับ เขาให้อยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 40 บาทเท่านี้ครับท่าน ส่วนเหรียญ5 บาทปี2537นี้เขาให้อยู่ที่เหรียญละ20 บาทถึง30 บาทเท่านั้นเองนะครับ